ครั้งนี้เปิดคลิปแปลกๆ วันนี้เราจะพาไปงาน เมื่อไหร่รถเมล์จะมาวะ ไปงาน Squid Game นั่นเองครับ Squid Game ซีซั่น 3 ก็คืองานกระโดดเชือก แต่ในที่นี้ผม เขาต้องอายุ 15 ไงถึงกระโดดได้ ผมไม่สามารถกระโดดได้ไง แต่ก็ถือว่าแรงนะ เชือกอะถือว่าแรงใช้ได้อยู่
โอ้เพื่อนเอ๋ยโอ้เพื่อนเรา โดดฮึบแล้วหมุนวน โอ้เพื่อนเอ๋ยโอ้เพื่อนเรา มือแต่เพื่อน
ไปจากตรงนี้ดีกว่า เข้าไปโซน Squid Game ของจริงแล้ว ตรงนี้แค่น้ำจิ้ม ไป เข้าไปกัน จะมีผู้คุมเคยรอเราอยู่นะ มันกำลังรอการมาเล่นอ่ะ ตัวโคตรใหญ่คุณผู้ชม ทุกคนเห็นนั่นไหม น้องยองฮีจาก Squid Game ซีซั่น 1 และซีซั่น 2 น้องเขาปรากฏตัวแค่ 1 กับ 2 เนาะ ในงานก็ อันนี้จะเป็นลูกข่างเนาะ เรามาเล่นลูกข่างให้ดูกัน มา มือปริศนา มาแล้ว มาแล้ว มือปริศนา มาสอนผมเล่น เอ้ย หยุด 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 ผมทำเองได้ อี เป็นไง เป็นไง แล้วก็อันนี้ไม่สามารถเล่นได้ เพราะมันอาจจะพังได้ อันนี้เขาให้เราถ่ายรูปนะครับ และเกมต่อไป ตักจี้ เราต่อแถวมาเล่นกันเลยครับ เฮ้ย ไม่โดน อีกทีนึง อี ไม่คว่ำฮะ แล้วก็อีกทีนึงแล้วกัน อี เฮ้ย ไม่ผ่านจนได้แฮะ นิ่งไว้ เขาก็มีให้เราถ่ายรูปกับผู้คุมกับโลโก้ของ Squid Game นั่นเอง แล้วก็เกมนี้ผมไม่เล่นไม่เป็น ผมเลยถ่ายมาได้แค่คนอื่นเขาเล่นนั่นแหละ คือผมไม่ได้เล่น เพราะผมแค่เดาะบอลผมยังไม่ได้เลยอะ ยิ่งยาก แล้วก็เราก็จะมาพบกับน้องยองฮี เราจะออกไปจากงาน Squid Game แล้วก็ไปเจอเสาชิงช้านั่นเอง แล้วเราก็กำลังไปเดินทางไปเมกาพลาซ่านั่นเอง กล่องสุ่มอันนี้มันน่าเอาจริงๆ เซ็ต 10 เหรอ 200 เหรอ เอาเงินดีไหมวะ ซื้อดีไม่ซื้อดี ซื้อดีไหมวะ อาร์ก็ 200 กิงกะวิกตอรี่ก็ 200 โอ้โห ร้านนี้ราคาคุ้มจริงๆ มันน่าจัดสักสามกล่อง แต่มีงบไม่เกินว่ะ งบไม่เกิน 200 ซื้อได้กล่องเดียว มาสค์ไรเดอร์เอ็กเซก็อยากได้ เพราะไรเดอร์ตอนนี้มีอยู่สองบล็อกแล้ว ในงานยังมีหมากเก็บอีกนะครับ ผมได้เข้ามาในดรีมทอย และมียูทูบเบอร์คนหนึ่งที่เข้ามาเพื่ออัปเดตดรีมทอยว่ามีอะไรอัปเดตไหม แต่สรุปแล้วยังไม่มีอะไรอัปเดต นอกจากโกจูโคล่าที่ตอนนี้มีมาแล้ว แล้วก็เท่าที่ผมมาเนี่ย ผมมาหาแอคชั่นฟิกเกอร์ของโกจูวูฟ แต่หาไม่เจอ แหวนก็หาไม่เจอ สงสัยต้องไปซื้อที่อื่น มีแต่ที่แปลงร่างอาวุธหนึ่งของโกจูเจอร์ทั้งนั้นเลย แต่เข็มขัดเลเจนด์ก็ยังมีพอมีอยู่นะ ก็ที่ผมเห็นมีคิบะ มีไฟ มีอิบิกิ มีประมาณเนี้ย ก็ที่ผมเห็นนะ เนี่ย ที่แปลงร่างโกจูโคล่า อยากได้เหลือเกิน แต่แพงไปนิดนึง แล้วก็ ตอนที่เขาจะออกไป เพื่อไปปิดคลิปไลฟ์สดของเขา ส่วนใหญ่เขาจะไม่ชอบถ่ายคลิปหรอก เขาชอบไลฟ์สดของเขานั่นแหละ ถามว่าเขาคือช่องอะไร ช่อง Happy Wear นั่นเอง Happy Wear อ่านถูกไหม อ่านผิดขอโทษด้วยนะครับ เพราะผมขอไปถ่ายรูปกับเขานั่นเอง บอกซื้อไม่ซื้อ โดนมา 200 กล่องสุ่มอะไร รอดูคลิปหน้านะครับ แล้วก็ไปเจอของผมแล้วไปรื้อเจอ 40 บาท ก็เอามาเลย ไอเทมของมาสค์ไรเดอร์กีดนั่นเอง